สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ คลิปนี้ก็ นำเสนอเกี่ยวกับชุดตัวเลขของเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะครับแล้วก็มีชุดตัวเลขของเจ้าอื่นๆมาเสริมอีกนิดหน่อยครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่อง นะครับก็ เข้ามาดูเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาและก็จะได้รีบนำไปตัดสินใจครับ เทพบันลือสูตรขั้นเทพนะครับเลข เลขดับล่างนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเทพบันลือให้หกนะครับดับล่าง งวดที่ผ่านมาให้หกเหมือนกันนะครับก็ผ่านวันนี้เทพบันลือให้หกตัวเดิมครับดับล่างครับไม่มาสิบหน่วยล่าง มาดูสูตรนี้ครับสูตรนี้จะเป็นสูตรชุดตัวเลขเด่นล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ศูนย์ สองแล้วก็แปดนะครับก็ปรากฏว่าเข้าศูนย์นะครับ เลขดับล่างหกนะครับงวดที่ผ่านมา งวดนี้เลขเด่นล่างก็มีศูนย์มีสองมีสามมีสี่มีแปดนะครับงวดนี้มีห้าตัวเลขนะครับ ก็ไม่แน่นะครับจะมาตัวหนึ่งหรือสองตัวก็ได้นะครับ ถ้าย้อนหลังกลับไปกลับไปดูนี่ห้าตัวเลขเนี่ยจะเข้าสองตัวก็ได้ก็เป็นได้นะครับ แต่บางครั้งก็เข้าอย่างน้อยนะครับหนึ่งตัวก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่ไม่เข้าเลย แต่วันนี้เชื่อว่าน่าจะเข้าอย่างน้อยหนึ่งตัวอยู่แล้วครับ วันนี้เลขเด่นล่างนะครับศูนย์ สอง สาม สี่แล้วก็แปด มาดูเลขดับล่างอีกสูตรหนึ่งครับเทพบันลือสูตรขั้นเทพครับ เลขดับล่างนะครับสูตรนี้ นะครับให้เจ็ดนะครับดับ ส่วนชุดตัวเลขเด่นสองสูตรนะครับเด่นสองสูตรสูตรที่หนึ่งมีศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปดสูตรที่สองได้ศูนย์ สอง สี่แล้วก็แปดนะครับสองสูตรนี้ชนกันที่ศูนย์ สอง สี่แล้วก็แปดนะครับ มาดูใบนี้ครับ ใบนี้เป็นการรันเลขดับนะครับของเทพบันลือสูตรขั้นเทพสูตรนี้ก็ได้หกนะครับดับเลขเด่นศูนย์ สอง สี่ เจ็ดแล้วก็แปด มาดูใบนี้ครับ การรันเลขดับชุดนี้นะครับชุดนี้เทพบันลือนะครับทำได้ศูนย์นะครับให้ตัวเลขศูนย์เป็นชุดตัวเลขดับล่างนะครับ ดูครับ ก็ชุดตัวเลขเด่นล่างนะครับสรุปมีศูนย์ สอง สาม สี่แล้วก็แปดนะครับดับ หกนะครับใบนี้ มาดูสรุปแล้วกันครับสรุปดับ นะครับมีทั้งหมดห้าสูตรนะครับ ก็ ชนกันที่หกนะครับก็จะชนกันที่หกนะครับ ก็มีศูนย์มีหกมีเจ็ดนะครับชุดตัวเลขดับของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ ก็ดูดีๆนะครับบางครั้งบางทีนะครับ ตัวเลขที่ให้มาทุกสูตรนะครับไม่ ไม่ได้เข้าทุกสูตรนะครับมีหลุดอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็เอาเป็นว่าเลขดับ ชนกันสองสูตรคือหกแล้วกันนะครับ นี่นะครับ พอทำไปทำมาแล้วเทพบันลือสูตรขั้นเทพก็เลยสรุปให้เป็นเด่นล่างชุดเต็มนะครับ ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับถ้าทางช่องมองเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะมีชุด ตัวเลขเด่นอยู่ศูนย์ สอง สี่ แปดนะครับที่มันชนกันนะครับเป็นชุดตัวเลขเด่นถ้าทางช่องจับก็จะเอาชุดตัวเลขนั้นนะครับมาจับ แต่นี่เป็นสูตรของเทพบันลือนะครับเขาก็จะเอาชุดตัวเลขที่เหลือนะครับมาจับ ขอเลขเด่นล่างชุดเต็มนะครับเด่นสอง สาม สี่ แปดนะครับ เทพบันลือจับให้นะครับสองตัวล่างชุดเต็มมีสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า แปด หนึ่ง แปด ห้า และก็แปด เก้า นะครับเป็นแนวทางของเทพบันลือสูตรขั้นเทพครับ มาดูต่ออีกสักหน่อยครับแนวทางบนครับ ก็จับแต้มนะครับแปด สาม หก เจ็ดนะครับของชุด อาแปะหลักหน่วยนะครับมาประกบคู่กับ คู่กับชุดนี้ครับชุด นี้นะครับจับได้ดูดูคู่จับเลยแล้วกันนะครับจับกับชุด ชุดหลักสิบนะครับ ชุดหลักสิบบนคือหนึ่ง สอง สามเนี่ยครับประกบคู่กับหลัก หลักหน่วยบนของแปะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม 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 สี่ สาม ห้านะครับ ส่วนขวามือก็ซุ้มกอกิตินะครับคู่โต๊ดก็มีหนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้านะครับ ก็นะครับไว้เป็นแนวทางครับเอามาประกบให้ดูเฉยๆครับ มาดูแนวทางนะครับของ เลขดับ หลักสิบบนของแปะประมาณนี้ครับเลขดับหลักสิบบนแปะประมาณนี้ให้ดับเจ็ด แปดแล้วก็เก้านะครับส่วนเลขดับหน่วยบนให้ดับหนึ่ง สองแล้วก็หก ส่วนชุดตัวเลขเด่นบนนะครับหลักสิบบนของแปะประมาณนี้ให้ เด่นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับส่วนหลักหน่วยบนให้สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็แปด แอดหนุ่มเชียงใหม่นะครับคำนวณสูตรใหม่แม่นที่สุดในโลกหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับประกบคู่ให้มีเจ็ด สอง แปด สาม ศูนย์ เจ็ดและก็แปด หนึ่ง มาดูใบนี้กันบ้างครับนี่แหละครับลายเซ็นตรงนี้แหละครับ บนนะครับให้เก้า สี่ สอง เก้า เจ็ด สอง หก สี่ สอง หก เจ็ด สอง ครับสองตัวบนสี่ สอง หก สอง เจ็ด สองและก็แปด สอง ล่างให้หก สามและก็หก สี่ มาดูผลงานการ ประกบคู่ของวิบากเข็มเพชร ชุดนี้ครับหลักร้อยมีศูนย์มีสองมีสี่หลักสิบมีหกหลักหน่วยมีเก้ามีหนึ่งมีสามนะครับสองตัวบนก็จับได้แค่สามคู่ครับหก เก้า หก หนึ่ง หก สามนะครับ ส่วนสามตัวบนมีศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า สอง หก หนึ่ง สอง หก สาม สี่ หก เก้า สี่ หก หนึ่งและก็สี่ หก สามครับ มาดูแนวทางของ เช้านี้กันบ้างครับ ขวามือนะครับเป็นงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้านะครับเข้าสองห้าห้าสองครับงวดนี้ นะครับวิ่งห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสามตัวให้เก้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดห้าเก้านะครับสองตัวเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าห้านะครับ มาดูสามตัวบนชุดนี้กันบ้างครับให้เน้นชุดนี้นะครับใบเขียวใบนี้ให้ศูนย์ เจ็ดแล้วก็สองครับ มาดูวิ่งล่าง นะครับของแอดดอกคูณครับวิ่งล่างวันนี้วิ่งหกกับแปดนะครับ ส่วนชุดตัวเลขวิ่งบนของแอดดอกคูณนะครับวิ่งบนหนึ่งสิงหาคมนะครับวิ่ง สามกับสองครับ ชุดฟันธงนะครับฟันธงสามตัวบนนะครับของแอดดอกคูณนะครับสองตัวเดียวครับ มาดูเลขดับหลักร้อยบนของแอดปุ้ยครับ ร้อยสิบหน่วยบนนะครับ เลขดับ เริ่มที่ ชุดเลขดับหลักร้อยบนนะครับแอดปุ้ยให้ดับห้ากับสี่ครับ ดับหลักสิบบนดับเจ็ดดับหลักหน่วยบนก็ดับเจ็ดครับ มาดูเลขดับหลักร้อยของแอดเวียงปิงกันบ้างครับวันนี้แอดเวียงปิงให้ดับสี่นะครับดับหลักร้อยไม่มาสี่ เลขดับหลักร้อยของแอดสตังนะครับดับหลักร้อยสิบปี ดับสี่เช่นกันครับ มาดูเลขดังตามกระแสครับกระแสฮือฮาครับแต่งตั้งผอ.กองสลากคนใหม่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พันตำรวจโทหนุน สันสนาคมนะครับ ขอไปนะครับหากอ่านชื่อผิดนะครับพลตำรวจโท หนุนสันสนาคมนะครับผอ.กองสลากคนใหม่ หกสิบ ปีทหารรุ่นที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ชุดตัวเลขเด่นก็จะมี ยี่สิบ นะครับ มี สองศูนย์ สามหนึ่ง หกศูนย์ สองแปด แล้วก็ สองแปดศูนย์ ครับก็ไม่รู้มาจากไหนนะครับก็ ว่ากันไปตามกระแสเขานะครับ มาดูผลงานการจับคู่ของแอดวินกันบ้างครับ หลักร้อยนะครับแอดวินให้แปดกับสองหลักสิบให้ห้ากับเก้าหลักหน่วยให้สอง สาม เจ็ดนะครับสามตัวบนนะครับประกบคู่ให้แปด ห้า สอง แปด ห้า สาม แปด ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง แปด เก้า สาม แปด เก้า เจ็ด สอง ห้า สอง สอง ห้า สาม สอง ห้า เจ็ด สอง เก้า สอง สอง เก้า สาม สอง เก้า เจ็ดนะครับสองตัว ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด เก้า สอง เก้า สาม และก็เก้า เจ็ด มาสรุปที่ ที่บินของแอดวินกันเลยแล้วกันครับสามตัวไม่เน้นนะครับสามตัวก็ ไม่เห็นบินนะครับเห็นแต่บินสองตัวนะครับบินสองตัวแอดวินวันนี้ นะครับ เลขบนล่างนะครับไปกลับด้วยก็เก้า หก หก เก้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สอง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์นะครับก็ ห้าร้อยคูณห้าร้อยครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปิดท้ายนะครับสำหรับชุดนี้นะครับปิดท้ายที่บินของแอดวินนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ